สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เราจะไปเที่ยวน้ำตกคลองลานครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่เราจะไปไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่า ตามพี่จีไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนหมายเลข 126 ครับ มุ่งหน้า สู่จังหวัด กำแพงเพชรครับ ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟครับ ตอนนี้ก็อยู่อำเภอบางละกำครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกครับเพื่อนๆที่มาอำเภอบางละกำ บางละกำก็เป็นอำเภอใหญ่เหมือนกันครับ เสียอย่างเดียวก็คือน้ำท่วมครับ
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1065
ลานกระบือ เดี๋ยวเราจะไปอำเภอลานกระบือกันครับ เลี้ยวขวาข้างหน้า เข้าสู่ถนน 1065 ครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1065
ดูสิครับเพื่อนๆ น้องจีพามา ป่าอ้อยทั้งนั้น แล้วเราจะไปถึงไหมเนี่ยน้ำตกคลองลานเนี่ย มีแต่ป่าอ้อยอย่างเงี้ย
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวไว้ไปกันครับ ดูสิครับเพื่อนๆ เข้าป่าสวนยาง น้องจีพามาโอ้ย วังเวงมากครับเพื่อนๆ
ทางร่วงอยู่ข้างบนด้วย ตรงไปเรื่อยๆนะครับถึงลานมันแล้วเลี้ยวขวา
เมื่อกี้ถามพี่ข้างทางเขาบอกว่าตรงไปเรื่อยๆไปเจอลานมันแล้วก็เลี้ยวขวาครับ มีทั้ง ไร่มันป่าสักสวนยางป่าอ้อยสารพัดมาเลยครับ ดูถนนครับเพื่อนๆ กำมุนาแล้ว <laughs> โอ้ย มันใช่ไหมเนี่ย มันมาบ่อขยะแล้วเพื่อนๆ เอ้าตรงนู้นทำไมเป็นลึกจังอะ
เป็นหน้าผาหรือเปล่า
มันคืออะไรอะ
เป็นหน้าผา เออเป็นหน้าผา
เขามาขุดดินไปขายมั้ง
หน้าผาอยู่นะ
ดูถนนครับเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็เป็นบ่อน่าจะเป็นบ่อขยะครับ
เออเป็นหน้าผา
ดูพี่เขาพาเรามาครับ โอ้ย รถเราก็ไม่ใช่รถวิบากด้วย นี่ไงลานมัน โอ้นู่นไงถนนเห็นแล้วครับเพื่อนๆถนนหลัก
พี่จีทีเด็ด
น้องจีเรานี่ ใครเป็นคนสำรวจเส้นทาง ให้พี่พามา พี่ก็พามาเข้าป่าเข้าถนนไม่ดี เดี๋ยวไว้ไปต่อกันครับ
อีก200 เมตร
แต่รถเขาอยู่นะ
เจอทางหลักแล้วครับเพื่อนๆ ก็ไปต่อกันครับอีก40กว่ากิโล หลังจากลุยป่าฝ่าดงมา มาถึงทางเข้าแล้วครับเพื่อนๆ ทางเข้าน้ำตกคลองลานครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับเราเพิ่งจะมา อีก 5 กิโลก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ที่น้ำตกเลยครับเพื่อนๆ อีก200 เมตรถึงที่จำหน่ายบัตรค่าบริการครับเพื่อนๆ ไปดูกันครับว่ากี่บาท ก่อนเข้าก็ซื้อตั๋วก่อนครับบัตรผ่าน คน2รถ1ก็110 บาทครับเพื่อนๆ แล้วเราก็เข้าไปข้างในกันครับ ขับช้าๆระวังสัตว์ป่าข้ามถนนครับ
มีอะไร ปิดแล้ว
โอ้ยนู่นน้ำตกสวยมากครับเพื่อนๆ เห็นละ
แถวนี้ก็มี
โอ้แถวนี้ก็มีที่กางเต็นท์ครับสำหรับแคมปิ้ง
อ๋อตรงนี้ก็น้ำตกนี่
สวยมากครับเพื่อนๆ
มันต้องลงมาอย่างนี้
โอ้ยคนก็มากางเต็นท์กันเยอะเลยครับ
สอน
น่าสนครับ
กางเต็นท์นอน ที่มากัน
สวยมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ เหมาะครับสำหรับการมาตั้งแคมป์ครับ โอ้โหสวยสวย
ค่อยๆมา นอนลานกลางเต็นท์
ไบเกอร์ออกมาใหม่ตรงนี้
เข้ามานอนค้างทั้งคืนเลยเนี่ย วันนี้กลับ พรุ่งนี้กลับ
ก็วันนี้นะครับ เข้ามาเลย
นี่เขาลานกลางเต็นท์
ตรงนู้นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ครับ ถ่ายพอดีนี่
ตัดออกเลย สต็อปเลย
พอก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ